สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ DS Channel คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสรุปครับว่าต๊กโกวคิ้วป้ายเก่งจริงหรือไม่ ถ้าพร้อมกันแล้วเรามาดูกันเลย ต๊กโกวคิ้วป้ายเป็นเพียงตัวละครที่พูดขึ้นมาลอยๆนะครับ อยู่ในเนื้อเรื่องมังกรหยกภาคสองและกระบี่เย้ยยุทธจักร ซึ่งไม่ได้ปรากฏตัวจริงๆ จึงทำให้ยากต่อการคาดคะเนจากระดับพลังฝีมือที่แท้จริง แต่จากความลึกลับดังกล่าว จึงทำให้ผู้คนเนี่ยมีมโนภาพต่อระดับพลังฝีมือของตัวละครนี้ไว้สูงส่งและล้ำเลิศสุดๆ สิ่งที่อาจารย์กิมย้งทิ้งไว้เกี่ยวกับต๊กโกวคิ้วป้ายก็คือคำบรรยายภาพมือกระบี่ไร้ผู้ต่อต้านในยุคของเขา ซึ่งในชีวิตเขาปรารถนาที่จะหาคู่ต่อสู้ที่ทัดเทียม แต่ก็ไม่สมดังคำปรารถนา จนต้องทุกข์ใจและฝังกระบี่อยู่ในหุบเขาร้าง และร่องรอยการใช้ชีวิตฝึกปรือเพลงกระบี่ของนักกระบี่แสวงไพ่ผู้นี้ ผ่านตัวเอี้ยก้วย โดยการฝึกปรือพลังฝีมือกับนกอินทรียักษ์คู่ใจของต๊กโกวคิ้วป้าย และเคล็ดวิชากระบี่ก้าวเดียวดายที่สืบทอดต่อโดยฮงเชียงเอี้ยงและเล่งฮู้ชงนั่นเอง ความเก่งของต๊กโกวคิ้วป้ายจากเบาะแสในนิยาย ผมจะแบ่งออกเป็นเจ็ดส่วนนะครับ ส่วนที่หนึ่งคือในยุคของเขาหาคู่มือไม่ได้ สอง ในยุคมังกรหยก เอี้ยก้วยได้ฝึกตามแนวทางส่วนหนึ่งของต๊กโกวคิ้วป้าย พลังฝีมือเนี่ยจึงรุดหน้าขึ้นครับ เทียบเท่ากับสุดยอดฝีมือแห่งยุคนั้น สาม ในยุคกระบี่เย้ยยุทธจักร เล่งฮู้ชงได้ฝึกก้าวกระบี่เดียวดาย ก็ก้าวขึ้นมาเทียบเท่ากับสุดยอดฝีมือแห่งยุคนั้นเช่นเดียวกัน และ สี่ เก่งแค่ไหนไม่รู้ครับ แต่ถ้าลองไม่แพ้ใครตั้งแต่เกิดยันตาย สมควรพูดได้ว่าเหนือล้ำกว่าใคร ในนิยายของอาจารย์กิมย้ง เพราะแม้แต่บุรพาไร้พ่าย ก่อนฝึกคัมภีร์ทันตะวัน ก็ยังไม่กล้าใช้ฉายานี้ ห้า แม้ใช้กระบี่กับเคล็ดวิชาไร้กำลังภายใน ก็ยังไร้กาจและเทียบเท่ากับสุดยอดวรยุทธ์ในเรื่องกระบี่เย้ยยุทธจักร หก เอี้ยก้วยไม่ได้ฝึกเคล็ดวิชาก้าวกระบี่เดียวดายครับ เพียงแค่ฝึกตามแนวทางของกระบี่หนัก ที่มีพี่อินทรียักษ์เป็นผู้ชี้แนะ นับว่าความสำเร็จขั้นนี้เนี่ยเหนือล้ำกว่ามารกระบี่เมื่อครั้งอายุเท่ากัน และสุดท้าย เจ็ด ส่วนจะเก่งกว่าพวกแปดเทพหรือไม่นั้น ไม่มีข้อมูลบ่งบอกแน่ชัดครับ แต่จากที่มีการบรรยายถึง และการคิดค้นเคล็ดวิชากระบี่ ส่วนตัวผมคิดว่า ยากที่ใครในแปดเทพจะเทียบได้ในเชิงกระบี่นะครับ และผมคิดว่ามีแต่อาแชร์จากเรื่องกระบี่นางพญาเท่านั้นที่พอวัดได้ สรุปแล้วเท่าที่ผมเคยเห็นหลายๆท่านถกเถียงกันนั้น จะแบ่งเป็นสองส่วนครับ คือส่วนที่หนึ่งเชื่อว่าต๊กโกว คิ้วป้ายเนี่ยเก่งจริง เทพในระดับท็อปของนิยายอาจารย์กิมย้ง เพราะแนวทางของวิชา ซึ่งกล่าวได้ว่าวิชาไร้กระบวนท่า ทำลายกระบวนท่า และกำลังภายในของศัตรู รวมไปถึงใช้ลมปราณระดับสูง เพราะสามารถใช้ใบไม้ เหนือกว่าใช้กระบี่หนักเหล็กนิล และส่วนที่สองไม่เชื่อว่าต๊กโกว คิ้วป้ายเนี่ยเก่งจริง อาจเป็นแค่การโฆษณาชวนเชื่อ หรือกล่าวได้ว่าโอ้อวด เพราะต๊กโกว คิ้วป้ายเนี่ยไม่มีฉากการต่อสู้จริง เหมือนกับหลวงจีนกวาดลานในแปดเทพอสูรมังกรฟ้า และไม่มีหลักฐานยืนยันว่าต๊กโกว คิ้วป้ายนั้นเก่งจริง และที่ว่าไร้พ่ายในยุคของเขานั้น ก็อาจจะเป็นเพราะในยุคนั้นไม่มีคนเก่งก็เป็นได้ และตามนวนิยายมีกล่าวไว้ดังนี้ครับ ตอนแรกที่สี่สหายกังหนำเห็นเล่งฮู้ชงกับคนแซ่ยิ้มต่อสู้กัน เพลงกระบี่ล้ำเลิศพิสดารต้องทอดถอนชมเชย เมื่อชมดูถึงตอนท้ายไม่อาจรับรู้ความพิสดารของเพลงกระบี่ทั้งสองได้ บางครั้งอึ้งจิงกง ชมดูกระบวนท่าหนึ่งต้องคุ้นคิดอยู่เนิ่นนานค่อยเข้าใจ ถึงความพิสดารของกระบวนท่า แต่ตอนนั้นทั้งสองหักล้างกันอีกสิบกว่ากระบวนท่า จึงไม่ทราบว่ากระบวนท่าเหล่านั้นเป็นอย่างไร สร้างความตื่นตระหนกจนคุ้นคิดขึ้น ที่แท้น้องแซ่ฮวงมีเพลงกระบี่ล้ำเลิศถึงระดับนี้ เมื่อคู่มันประลองกระบี่กับเราเกรงว่าใช้พลังฝีมือเพียง สามสี่ ส่วน หากว่ามันพอลงมือ ขอเพียงใช้สามท่าจู่โจมสัมพันธ์ เราก็จะทิ้งพินยอมรับการพ่ายแพ้ หากว่าหักหานผ่านชีวิตจริงๆ เพียงกระบวนท่าแรกก็ใช้ขุยหยกทิ่มแทงดวงตาเราบอดไป อึ้งเจงกงไม่ทราบว่าตัวเองประเมินเพลงกระบี่ของเล่งฮู้ชงสูงเกินไป ก้าวกระบี่เดียวดายยิ่งเผชิญศัตรูที่เข้มแข็ง อานุภาพก็ยิ่งเข้มแข็งขึ้น ที่เล่งฮู้ชงเผชิญตอนนี้คือ บุคคลที่สถานฟ้าสะเทือนดินแห่งยุค ความสูงส่งของฝีมือ บรรลุถึงขั้นสุดยอดคาดคิดคำนวณ ภายใต้การกระตุ้นจากเขา คอยเปล่งความลึกล้ำพิสดารของก้าวกระบี่เดียวดายออกมา หากว่าต๊กโกว คิ้วป้ายฟื้นคืนชีพ หรือว่าฮวงเชียงเอี้ยงมาด้วยตัวเอง สามารถพบพานคู่มือเช่นนี้ ก็ปิติยินดียิ่ง เป็นไงกันบ้างครับ สำหรับบทสรุปของต๊กโกว คิ้วป้ายว่าเก่งจริงหรือไม่ และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง แล้วในคลิปหน้าจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น อย่าลืมกดติดตาม DS Channel กันด้วยนะครับ